ที่สวนนงนุชพัทยา นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุพจน์สายแก้ว อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี ได้ลงนาม MOU 3 ฉบับ เพื่อยกระดับการเรียนการสอนของนักศึกษา ประกอบด้วย 1. ความร่วมมือทางวิชาการ 2. โครงการหลักสูตรวิจัยพัฒนาและบริการวิชาการด้านการเกษตรและอาหาร 3. โครงการพัฒนาหลักสูตรอุตสาหกรรมไม้ขุดล้อมและการผลิตกำลังคนที่มีสมรรถนะสูงนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยากล่าวว่าสวนนงนุชพัทยาได้เล็งเห็นความสำคัญการพัฒนาในเรื่องของการศึกษาพัฒนาเสริมสร้างความรู้จึงได้สนับสนุนสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกด้านต่างๆในการดำเนินกิจกรรมเพื่อใช้ประโยชน์แก่นักเรียนนักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยและสวนนงนุชยังเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องการปลูกผักอินทรีย์การเผาถ่านผลิตน้ำส้มควันไม้การเลี้ยงไส้เดือนสวนสมุนไพรพิพิธภัณฑ์โขนโรงเรือนเพาะปลูกกัญชากัญชงทั้งสายพันธุ์ไทยและต่างประเทศอีกด้วย